สวัสดีครับทุกคนคลีนแหละมั้ง by เชฟเทียนวันนี้ขอนำเสนอเมนู ไข่ตุ๋นเต้าหู้ น้องจุ้ง ไปทำกัน
เราเริ่มต้นในการชั่งน้ำหนักวัตถุดิบนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะมีคำนวณแคลอรี่ด้วยนะครับ แล้วเราก็มาตอกไข่นะครับ วันนี้เราใช้ไข่ทั้งหมด สาม ฟองด้วยกัน ก็อย่าลืมเลือกน้องไข่ที่คุณภาพดีนะครับ แล้วก็อย่าเก็บไว้นานเกินไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตีน้องไข่นะครับ ใส่เครื่องปรุงนะครับ น้ำมันหอยหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อนนะครับ ตีไข่สักนิดนึง แล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสสูตรสามสหายเหมือนเดิม แล้วคราวนี้เราก็ต้องตีให้ทั่วๆเลยนะครับ อย่าให้เหลือเป็นผงๆเลยนะ แล้วก็มาถึงวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างนะครับ เต้าหู้คินุ อ่า เราก็แกะเปลือกออกนะครับ แล้วก็หั่นนะครับ ของผมก็จะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะครับ วันนี้จะใช้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ของแพ็คนี้นะ ก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาเรียงใส่ในชามที่เราจะนำไปนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องวัดขนาดดีๆด้วยนะว่าสามารถนำไปใส่ซึ้งที่เราจะนึ่งได้นะครับ ก็เรียงให้สวยงามนะครับ แล้วเราก็เอาน้องกุ้งของเรามาเรียงเลยนะครับ สี่ตัวด้วยกันนะครับ ที่ชั่งน้ำหนักไปตั้งแต่ตอนต้นนะ พอเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำไข่ที่เราพักไว้เอามาเทใส่นะครับ จนเต็มเลยเนี่ยเต็มพอดีเลย จัดระเบียบสักเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่หม้อนะครับ ที่เราต้มน้ำไว้จนเดือดแล้วนะครับ แวบเดียวเท่านั้นเราก็จะได้กินแล้ว ไข่ตุ๋นเต้าหู้น้องจุ้ง เราก็ทำการยกลงมาจากหม้อนะครับ แล้วก็นำมาโรยผักชีที่เตรียมไว้สักเล็กน้อยเพื่อความสวยงาม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไข่ตุ๋นเต้าหู้น้องจุ้งนะครับ แหว่งด้วยนะครับ เมื่อกี้กินไปแล้วทีหนึ่ง ถ่ายไปแล้วหนึ่งเทคลืมติดไมค์ เดี๋ยวเราชิมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม ร้อน <laughs> มุกเดิมด้วย อร่อย ใส่เครื่องปรุงตามที่ผมใส่เมื่อกี้เลยนะครับ ตามในคลิปเป๊ะๆเลย เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ ตรงนี้ ไม่ก็ตรงนี้ ไม่ก็ในคอมเมนต์ ไปตามดูเอาแล้วกันนะครับ ในเต้าหู้ก็คือสุกกำลังดี อืม เมื่อกี้ประมาณ สิบ นาทีนะครับ เรานึ่งประมาณ สิบ นาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคำนวณแคลไว้ให้ ลืม เดี๋ยวคำนวณแล้วเดี๋ยวใส่ไว้ตรงนี้ ไม่ก็ตรงนี้ ไม่ก็ในคอมเมนต์นะครับ อร่อยมากลองทำดูนะครับ แล้วก็คลีน แล้วก็สุขภาพดีได้นะครับ ด้วยไข่ตุ๋นที่ทำไม่ยากแบบนี้นะครับ สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ อย่าลืมด้วยนะครับ รายการนะครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe ไว้ดูได้นะครับ คลีนแหละมั้ง by เชฟเทียนะครับ เดี๋ยวไปกินก่อนนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ยร้อน